สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆย้อนเวลาไปสู่รายการไซโดคาราเต้เวิลด์คัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ หรือเมื่อประมาณ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วนะครับ เป็นการต่อสู้กันระหว่างยอดมวยไทยช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์กับนักเทควันโดชาวญี่ปุ่นนะครับ ชินอุชิโกชิ ซึ่งทางช้างเผือกนะครับจะต้องต่อสู้ในกติกาของคาราเต้นะครับ ซึ่งหลายท่านคงได้ผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้ระหว่างมวยไทยกับเทควันโดในครั้งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของแฟนมวยนะครับที่ได้ชมการต่อสู้ในครั้งนี้ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวลิงก์ต้นทางผมจะแปะไว้ในช่องคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับ เรามาลองฟังความคิดเห็นกันดูว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกเลยนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่าเทควันโดเตะเท่ากับคะแนน มวยไทยเตะเท่ากับตาย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า การต่อสู้ครั้งนี้ดูเหมือนพ่อทุบตีลูกของตัวเอง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าเทควันโดเป็นสิ่งที่ดีที่จะเริ่มต้นเมื่อคุณยังเป็นเด็ก เพราะมันช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นและความภาคภูมิใจในตนเอง อย่างไรก็ตาม มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริง ซึ่งมีวิธีการโจมตีที่มีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องมีการหมุนตัวและปล่อยร่างกายให้เปิดกว้าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า นั่นยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของอาวุธมวยไทย ลองนึกภาพการต่อยศีรษะหรือการตีเข่าดูซิ ครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า นี่เป็นการต่อสู้ที่แท้จริงหรือ คนไทยคนนั้นดูไม่เอาจริงตั้งแต่เริ่มจนจบ มันดูเหมือนว่าเขาจะออมมือ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ขาของนักเทควันโดคนนั้นน่าจะเป็นสีของมะเขือในวันรุ่งขึ้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ก็บอกสั้นๆไว้นะครับว่าฉันรักมวยไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้บอกว่าเทควันโดเตะไม่มีเสียง แต่มวยไทยเตะสนั่นไปทั้งห้อง ซึ่งอันนี้นะครับถ้าลองดูตามในคลิปนะครับลูกเตะของช้างเผือกจะเสียงดังมากนะครับเหมือนเอาไม้หน้าสามไปตีหน้าแข้งอะไรทำนองนั้นนะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้ากติกาอนุญาตให้ชกหน้าได้นักเทควันโดคนนั้นจะถูกน็อกในไม่กี่วินาทีแรก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็แสดงความคิดเห็นไว้อย่างมีอารมณ์ขันนะครับโดยเขาบอกว่า นักเทควันโดโทรหาครูเขาและพูดว่าแบบนี้มันใช้การไม่ได้ ครูบอกว่าหลังจากที่คุณได้เลื่อนขั้นแล้วคุณจะได้เรียนรู้เคล็ดลับในการเอาชนะมวยไทยซึ่งอยู่บนเส้นทางของการรู้แจ้งและอย่าลืมนำเงินไปชำระในชั้นเรียนถัดไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเล่นเทควันโดมาห้าปีและอยู่ในขั้นที่หนึ่งการซ้อมของฉันทำได้ดีมากกับผู้ฝึกหัดเทควันโด และเมื่อเร็วๆนี้ฉันได้ลองฝึกมวยไทยและฉันถูกสั่งสอนอย่างสมบูรณ์แบบในการซ้อมมันเป็นประสบการณ์ที่ต่ำต้อยมากแสดงให้เห็นว่ามวยไทยมีความหลากหลายมากกว่าเทควันโดในแง่ของการต่อสู้จริงๆครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยนะครับท่านนี้ก็บอกว่า จากการต่อสู้ระหว่างมวยไทยกับเทควันโดฉันเห็นมวยไทยชนะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งหมดเทควันโดเป็นศิลปะการต่อสู้เพียงอย่างเดียวที่คุณเห็นสายดำกับเด็กอายุหกขวบ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับคนนี้ได้มาตั้งคำถามสั้นๆไว้นะครับว่าคนนี้เป็นสายดำจริงๆหรอ ซึ่งก็ได้มีผู้มาตอบคอมเมนต์นะครับว่าเทควันโดช่วยให้คุณมีความยืดหยุ่นแต่ไม่ใช่สำหรับการต่อสู้บนท้องถนนจริงหรืออะไรทำนองนั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้บอกว่าถ้าคุณไม่เคยฝึกมวยไทยคุณไม่ควรพยายามขัดขวางการเตะของใครบางคนที่กำลังเตะ นักเทควันโดคนนั้นแย่มากกับศิลปะการต่อสู้ของเขาความสมดุลและความแม่นยำของเขา ฉันก็เห็นการเตะของเทควันโดสร้างแรงได้มากกว่าการเตะแบบมวยไทยและการเตะที่คล่องแคล่วจนเกือบจะเป็นบทกวีแต่นักมวยไทยหน้าแข้งเหมือนคอนกรีตนักมวยไทยคนนั้นเป็นนักมวยที่ดีกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้บอกว่า นั่นคือสาเหตุว่าทำไมฉันถึงรักมวยไทย ความคิดเห็นต่อไปกันเลยนะครับ นักมวยไทยสามารถ ที เค โอ ในตอนท้ายของการแข่งขันตอนที่เขาจับขาของนักเทควันโดไว้แต่เขาไม่ยอมทำขอแสดงความนับถือเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับเขาบอกว่า นักมวยไทยเหมือนกำลังเล่นกับเด็ก นักเทควันโดคนนี้ทำอะไรเขาไม่ได้เลยนักมวยไทยไม่ต้องการที่จะทำให้เขาตกใจและให้ความเคารพกับเขา สังเกตว่าเทควันโดมือตกตลอดและพยายามเตะแบบแฟนซีเทควันโดไม่มีทางเอาชนะนักสู้มวยไทยได้ ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้ก็บอกว่าลองจินตนาการว่านักมวยไทยสามารถใช้เข่าได้สิ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับเขาบอกว่า ไม่มีศอกไม่มีเข่าไม่มีทุ่มไม่มีเตะตัดนักเทควันโดคนนั้นโชคดีมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ นักมวยไทยคนนี้เหมือนกับว่าเขาใช้พลังแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเตะของเขาเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า แม้แต่การต่อสู้แบบดั้งเดิมแบบคาราเต้โชโตกันของเกาหลีซึ่งค่อนข้างแย่ด้วยระบบการซ้อมแต่คนเกาหลีก็ชาตินิยมทำให้มันแย่ลงไปอีก ในกีฬาโอลิมปิกมันคือการฟันดาบด้วยเท้าแต่ดีหน่อยที่ต่อยหน้าได้ ในทางกลับกันมวยไทยไม่ใช่เรื่องไร้สาระและใช้งานได้จริง ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า นักเทควันโดคนนั้นไม่มีการป้องกันตัวเลยเขาเตะช้าเกินและไม่มีพลัง ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าผมฝึกชกมวยและมวยไทย พวกคุณทั้งหมดที่ชอบเปรียบเทียบไม่ใช่คนที่ฝึกการต่อสู้เพราะว่าทั้งหมดคือกีฬามันเหมือนการเปรียบเทียบแอปเปิลกับส้ม หากเราพูดถึงการฝึกป้องกันตัวด้วยมือเปล่าเราสามารถใช้มันได้ทั้งหมด หากเรากำลังพูดถึง เอ็ม เอ็ม เอ นักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ รวมทุกสิ่งที่เขาพูดว่ามีประสิทธิภาพมาใช้ด้วยกันแม้แต่เทควันโดที่พวกเขาใช้เพื่อชนะในสังเวียน ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้เขาบอกว่า นักมวยไทยมีร่างกายที่แข็งแกร่งจริงๆรู้สึกว่าการเตะของนักเทควันโดไม่กระทบอะไรกับเขาเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ นักเทควันโดคนนี้ไม่มีความแข็งแกร่งมวยไทยเป็นเรื่องการต่อสู้ที่แท้จริงในชีวิตจริงมวยไทยมีพลังและความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า สำหรับพวกคุณที่กำลังหัวเราะปรมาจารย์เทควันโดสามารถฆ่าคุณได้ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยนะครับ เขาบอกว่า หลายคนไม่รู้ว่านักมวยไทยใช้เวลาหลายชั่วโมงในการปรับสภาพกระดูกหน้าแข้งจนเหมือนไม้ตีเหล็ก ลองนึกภาพว่าโดนไม้ตีเหล็กแบบไม่มีการป้องกันสิ ความคิดเห็นต่อไปครับ หลังจากที่นักเทควันโดโดนเตะตัดขาไม่กี่ครั้ง เขาก็เตะไม่ได้แล้ว ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เทควันโดเป็นอะไรที่สวยงาม แต่มันไม่ work กับการต่อสู้จริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทั้งมวยไทยและเทควันโดมีประสิทธิภาพ เทควันโดมีการเตะที่รวดเร็วและแม่นยำ การเตะแบบมวยไทยมีพลัง เรียนรู้ทั้งคู่ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เขาบอกว่า บอกได้เลยนะ ผมชอบดูการต่อสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ในยุคแรกๆ มันน่าสนใจที่จะได้เห็นการต่อสู้สองรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผมชอบมันมากกว่า ยู เอฟ ซี หรือ เอ็ม เอ็ม เอ สมัยใหม่ในปัจจุบัน เพราะทุกคนดูเหมือนจะใช้สไตล์เดียวกัน มันไม่สนุกเท่ากับคนที่ฝึกมาแตกต่างกันมาเจอกัน ครับ นั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ต่อวิดีโอที่นักมวยไทยสู้กับนักเทควันโดนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปจาก Up Comment นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ